ปีนี้คูโบต้าพาไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ หลังจากทานอาหารกลางวันที่บ้านหมากม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำกิจกรรมที่บ้านหมากม่วงเลยนะคะ มีการจัดกลุ่มเล่นเกมนะคะ กลุ่มของเล็กนะคะก็จะมี เค โอ แอล หรือ Influencer ทั้งหมดอยู่สี่ช่องนะคะ คือช่องคนโคกรถไถทองคำ ช่อง Lekky Guide ช่องบอมคาสวาและช่องลูกไม้ฟาร์มเมอร์นะคะ ทีมของเรานะคะเก่งกันทุกคนเลยค่ะ เล่นเกมก็ได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะคะ ไม่ได้โม้เรื่องจริง นี่เป็นการแข่งขันนะคะ หาชิ้นส่วนอะไหล่แท้ของคูโบต้านะคะ ทุกคนก็จะได้รับออเดอร์มาว่าไปหาอะไหล่มานะ ใครหาได้ครบและไวกว่า ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะ ทีมเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งนะคะ การเล่นเกมก็สนุกและลุ้นไปด้วยนะคะ ได้เรียนรู้ว่าอะไหล่แท้ของคูโบต้าสังเกตอย่างไร รู้ช่องทางและวิธีการสั่งซื้อของอะไหล่แท้คูโบต้าด้วยค่ะ กลุ่มเราก็ได้รับรางวัลนะคะ ไม่เคยข่มใครเลยค่ะ
เล็กเอามาโชว์พี่เอเขาดูหน่อยมันเป็นยังไงห้าพันอ่ะ
ที่สำคัญในการไปเที่ยวทริปนี้นะคะ เราได้มิตรภาพจาก เค โอ แอล และเหล่า Influencer หลายๆช่องเลยนะคะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ ได้ทำโปสเตอร์โพสต์ภาพต่างๆนะคะ ดีไซน์ออกมาเราดีไซน์เป็นรูปหัวใจนะคะ และเราเสร็จกิจกรรมจากบ้านหมากม่วงแล้วนะคะ เราก็ไปทานอาหารมื้อเย็นกันค่ะที่นี่นะคะ อากาศดีวิวสวยค่ะ และอาหารมื้อเย็นก็แสนอร่อยนะคะ ความบันเทิงจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ต้องไปจ้างแบบ organize เลยนะคะ เหล่า Influencer และ เค โอ แอล หลายๆช่องให้การบันเทิงสุดๆเลยค่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลย เล่นเกมและร้องเพลง สิ่งนี้บันเทิงสุดๆได้เวลาจบงานเลี้ยงคืนแรกนะคะ ก็กลับมาโรงแรมเลยนะคะ โอ้นี่ดูนะคะ โรงแรมที่คูโบต้าเขาจัดให้เรานะคะ เราข้าวของเครื่องใช้ full option เลยนะคะ ดูนะคะ ห้องไม่ใช่เล็กๆ แต่ที่เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ คือนี่นะคะที่วางอยู่บนเตียงให้เรานะคะ ห้องสวยงาม กว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ มีวิวที่สวยงาม มีระเบียงนั่งเล่นให้เราด้วย